ที่นี่เป็
ที่นี่ที่ไหนคะ
นทะเลสาบ
ทะเลสาบเนี่ย
ที่ซูริก ซึ่ง นกเยอะมาก
คนลง ใช่แล้วก็มีห่านอะว่ายน้ำด้วยน่ารักมากกินสาหร่ายข้างล่าง แล้วก็มีคนมานั่งอาบแดด แล้วเมื่อกี้ตลกมากมันมีโป๊ะอันนึงใช่ป่ะอยู่ตรงกลางแล้วคนก็กระโดดลงไปเนี่ยมีคนมาอาบแดดที่เห็นอยู่ข้างหลัง แบบชิลมากแล้วก็ มีคนลงไปว่ายน้ำด้วย
อันนี้คือแบบ เหมือน ชายหาดเลยนะบางส่วน
ใช่ใช่
แต่ข้อเจ๋งมันคือน้ำมันใสมาก
ใช่น้ำสะอาดมาก
มีเรือใบมีเรือสปีดโบ๊ทจอดกันแบบ เป็นฝูงเลย เยอะมากจริงแล้วเราเดินผ่านตรงนั้นมาแล้ว แล้วก็นี่มีคนมานั่งกินข้าว
แล้วก็ มีคนแบบ นั่งกินข้าวเยอะมากๆชิลมาก แล้วก็นี่ไงคนลงไปว่ายน้ำ กับห่านเลยอะ
<laughs> ว่ายกระหาดเลย
ใช่ว่ายกับนกเลยอ่ะ นี่ที่เขาลงไปว่าย อยากลงบ้าง
สวยนะนี่คือเที่ยงตรง
ใช่
คนใช้ชีวิตกันแบบ
ฝั่งซ้ายของเอจะมีคนที่แบบ อาบแดด
อาบแดดกันอยู่
ใช่
แล้วก็ปั่นจักรยานกันไปมา
เนี่ยเลย
โหใช้ทะเลสาบกันแบบคุ้มค่ามาก
คุ้มนะ ใช่
โอ้โหตรงนี้คนเยอะเลยนี่เหมือนบางแสนเลย
<laughs> แบบ
เฮ้ยนี่บางแสนดีๆนี่เอง
ดี
จริงๆแล้วเราก็จินตนาการว่าถ้าเจ้าพระยาเนาะ ใสขนาดนี้จะเป็นยังไง
เออแต่ถ้าว่ายมันจะมีเรือสัญจร ก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะสามารถลงไปว่ายตรงกลางได้ไหม
แต่มันเจ๋งมากเพราะว่าน้ำมันใสจริงๆแล้วก็นกเนกอะไรมันก็
ใส่ปิ๊งเลยอะ
อยู่กันเยอะเลย
ลองแบบไปดูริมๆนะ
นี่เนาะ เนี่ยโห
ชีวิตเนาะ
บรรยากาศดีมากคือมันอยู่กลางเมือง เลย ต้องก็เหมือนกับจริงๆก็เหมือน แต่มันก็เหมือนเจ้าพระยาเนาะ แล้วก็มีภูเขาด้วย มองไปไกลก็จะมีภูเขานะครับ เนี่ยชาว เมืองหนุ่มออฟฟิศมานั่งกินกันนี่คนนี้ชิลมากดู
ใช่ตอนนี้มันเที่ยงพอดีด้วย
นั่งอ่านหนังสือ นี่มีร้านเล็กๆน้อยๆคาเฟ่ร้านอาหาร
คนนี้กำลังจะอาบ หนูอยากอาบหนูอยากไหว้บ้างจัง
นึกว่าเห็นคนเมื่อกี้แล้วอยากไปไหว้เขา
พอดีอยู่วันเดียว ไปไหว้กับเขา
เฮ้ยตรงนี้เจ๋งนี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้สึก
ตึกเก๋ๆ เราเรียกตึกเก๋ๆเพราะเราไม่มีความรู้ ถ้าเรามีเราจะบอกนะครับหน้าตาเหมือนพีระมิดเลยนะ
เออคล้าย
มี sculpture โอ้ ล่มลำไรมาก ไงบ้างครับ จากการเดินเลียบทะเลสาบมาเกือบครึ่งชั่วโมงละ
ดีมาก ก็มีความช็อกว่าแบบมีโป๊ะอยู่ ออกไปประมาณ100 เมตร แล้วคนก็ว่ายไปแล้วก็อาบแดดบนโป๊ะ เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วเนอะ
อาบแดดเที่ยง
ไม่ได้แบบถ่ายให้ดู
เที่ยงเลยเที่ยงตรงแนว
อ่ะ แล้วก็คนก็ไปอาบแดดอยู่บนโป๊ะ
นอนแผ่กันเหมือน
ใส่ชุดว่ายน้ำ
เป็นกุ้งเผาอยู่บนเตา
โอ้ยตรงนี้เขามีประตูไม่ให้เข้าด้วย
นี่เรือจอดกันอยู่ตึมเลย
น้ำใสมากมาดูน้ำ
ดูความใสของน้ำมันครับ
เฮ้ยสาหร่ายน่ารักอ่ะ
โอ้โหดู เราอยากจะซูมเข้าไปให้เห็นสาหร่าย
เห็นแล้วก็อยากโดดมาก
ซึ่ง น้ำใสมากอยากให้เจ้าพระยาเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ใช่ อย่างน้อยถ้าเราเกิดมาเป็นห่าน
โอ้โหนี่คือเมืองหลวง
หรือ เราจะเกิดมาเป็นหงส์ที่นี่ มันหงส์หรือห่านวะ
นะ ห่าน
เป็ดหรืออะไรสักอย่าง
หงเนาะน่าจะหง
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่แค่จะเก็บว่าตัวเองก็อยู่ที่นี่ด้วย เป็นที่ระลึก
กลัวไม่อยู่ นี่แล้วก็มีคน
โอเคก็น่าจะ
มากินข้าวเยอะแยะไปหมดเลย
ซึ่งเราก็อยากจะมีข้าวกินเหมือนกันนะตอนนี้เราก็ไม่มีข้าวกินตั้งแต่เช้าตื่นมาเนี่ย
หิวอ่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยกินครัวซองไปอันหนึ่ง ก็
หิวข้าว โอเค
พอข้าวเนี่ยจานหนึ่งประมาณ
ประมาณกี่บาท
17 ฟรังถึง20 ฟรัง ก็คูณเกือบจะ40ใช่ป่ะ ข้าวจานละ800เหรอ
600 ถึง 800
600 ถึง 800 บาท
ใช่
เราก็ ทำใจไม่ได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็พยายามมองหาว่าแถวนี้ มีต้นหญ้าอะไร ที่มันพอจะกินได้บ้างใบมงใบไม้แต่ก็ยังหาไม่เจอ
จะกินเป็ดแล้วอะ นกที่ว่ายอยู่ข้างนอก โอเคงั้นเราจบกันที่วิวข้างหน้าที่แสนสวยงาม
ครับผม
เฮ้ยเรือนี้น่ารักเป็นเรือแท็กซี่
แล้วก็ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก
ว้าวเรือน่ารักมาก
เนี่ย ต้นนี้ถือว่าเล็ก
โอเค
แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมาก
มากนะ
อากาศดีมากอากาศไม่ใช่ดีที่มันเย็นแต่ว่าดีเพราะมันสะอาด
โอเค
ครับผม
บายบาย